สวัสดีค่ะอาจารย์กบสวัสดีทีมครูระเบิดสวัสดีนักเรียนที่น่ารักและสวัสดีเพื่อนๆหน้าเฟซทุกท่านค่ะครูนุชมั่งคั่งมาแล้วค่ะทุกคนเวลาดีนะคะ 17:17 น.นะคะ ไม่ได้มา2วันค่ะทุกคนมีใครเป็น FC ครูนุชแล้วไม่แอบรอหน้าจอบ้างไหมคะ <laughs> โอเคค่ะก็ครูนุชไม่ได้มา2วันนะคะทุกคนติดเรียนค่ะทุกคนแต่วันนี้เดี๋ยวจะมารวบยอดให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวก่อนที่ครูนุชจะแบ่งปันนะคะเดี๋ยวขอเชิญเพื่อนๆก่อนใครเข้ามาแล้วนะคะสามารถที่จะช่วยครูนุชแชร์เชิญเพื่อนๆได้นะคะ แชร์แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ต้องบอกว่าคอร์สสัปดาห์นี้นะคะเด็ดค่ะทุกคน <laughs> เด็ดทุกคอร์สค่ะต้องบอก เพราะว่าคอร์สที่เราสร้างขึ้นมาค่ะมันมาจากปัญหาค่ะทุกคนปัญหาของมนุษย์เรานี่แหละค่ะมนุษย์เราอย่างที่เรารู้ว่ามีปัญหา108,900นะคะเพราะฉะนั้นปัญหาไม่จบไม่สิ้นนะคะ เราจึงมีคอร์สนะคะมากกว่า100คอร์สแล้วนะคะที่มาช่วยเสิร์ฟมาช่วยตอบโจทย์ให้กับทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะมา สัปดาห์นี้นะคะเป็นคอร์สที่มีชื่อว่าฉันจะสร้างคุณค่าในตัวเองได้อย่างไรค่ะ เชื่อว่านะคะหลายๆคนค่ะเคยเจอค่ะประเภทแบบรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าไร้คุณค่านะคะ ซึ่งในคอร์สเรียนค่ะเราก็เห็นค่ะว่า มีนักเรียนหลายท่านเกือบทุกท่านแหละเอาง่ายๆเลยหรือว่าทีมครูเองอ่ะที่ผ่านมาครูนุชเองค่ะก็เคยเจอค่ะปัญหานี้มาก่อนประเภทรู้สึกไร้ค่าด้อยค่านะคะเชื่อว่าปัญหานี้เรามนุษย์ทุกคนเคยเจอหมดค่ะเดี๋ยวเรามาดูเคสกันค่ะว่าในห้องเรียนน่ะเขาเจออะไรกันมาบ้างนะคะอย่างเคสแรกค่ะคุณเป็นไหมคะเคยเป็นไหมแบบนี้ค่ะที่ประเภทแบบว่าเอาตัวเองค่ะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอันนี้เป็นปัญหาระดับชาติเลยนะอันเนี้ยรู้สึกว่าเป็นกันเยอะมากๆนะคะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะทุกคนพอไปเปรียบเทียบแล้วกลับมามองตัวเองค่ะเห็นตัวเองไม่เก่งอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะอันนี้มันก็ทำให้ตัวเองอะค่ะ กดศักยภาพตัวเองค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราด้อยค่าเราไม่มีคุณค่าเลยค่ะอันนี้ก็เป็น ปัญหานึงนะคะที่เจอกันเยอะนะคะประเภทชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เก่งกว่านะคะ หรือปัญหาถัดมานะคะที่เจอนะคะ บางคนค่ะทุกคน หน้าที่การงานดีมากค่ะทุกคน การศึกษาก็สูงค่ะทุกคนแต่ก็ยังรู้สึกด้อยค่าค่ะ ยกตัวอย่างนะคะเวลามีใครมาชมค่ะว่าเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ค่ะทุกคน ก็บอกว่าไม่หรอกฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก จะเห็นนะคะว่าที่เขาตอบว่าไม่น่ะคือเขาถ่อมนะไม่ใช่ค่ะก็เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีคุณค่าพอค่ะเพราะฉะนั้นคนประเภทที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีคุณค่าค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะรับคุณค่าหรือว่าคำชมจากคนอื่นไม่ได้ค่ะอันนี้ก็เป็น1เคสตัวอย่างนะคะ หรือเคสที่3ค่ะ อ่ะคุณเป็นเคสไหนบ้างคะนี่ผ่านไป2เคสแล้วนะคะ หรือว่าเคสที่3ค่ะเป็นไหมคะประเภทแบบว่าเฮ้ยไม่เห็นว่าแบบ ต้องรอประเภทที่3นี่เป็นประเภทแบบต้องรอค่ะรอคำชื่นชมจากคนอื่นหรือว่าต้องรอให้คนอื่นมาคอย confirm คุณค่ะ ต้องขอบคุณนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคเคสที่3อะค่ะคุณเป็นไหมคะประเภทแบบว่า เฮ้ยต้องรอคนอื่นนะมา confirm อะว่าคุยเก่งนะ ถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าค่ะ คนประเภทนี้ก็มีนะคะ จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าต่อเมื่อให้คนอื่นมาชื่นชมมา confirm ตัวเองก่อนค่ะว่าตัวเองเก่งตัวเองมีคุณค่าถึงจะรู้สึกมีคุณค่าค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะและเคสที่4นะคะที่ครูนุชจะยกนะคะเป็นเคสสุดท้ายนะคะก็เป็นประเภทแบบคนที่ทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จค่ะ ล้มเหลวมาตลอดชีวิตไม่เป็นรั้วเป็นพายค่ะคนประเภทนี้ค่ะก็เป็นค่ะรู้สึกว่าแม่งชีวิตกูล้มเหลวมาทั้งชีวิต ไม่มีอะไรดีสักอย่างชีวิตแม่งโคตรบัดซบอ่ะต้องพูดอย่างนี้จริงๆนะคะ อ่ะคนประเภทนี้ค่ะก็จะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าด้อยค่ากูไม่มีอะไรดีสักอย่างนึง ทั้ง4เคสที่ครูนุชพูดมาค่ะมีใครเป็นบ้างไหมคะ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือว่าโคตรโคตรสูงอ่ะการศึกษาก็สูงหน้าที่การงานก็ดีแต่ข้างในรู้สึกด้อยค่า หรือว่าเคสที่3ค่ะทุกคนต้องรอคำชื่นชมจากคนอื่นก่อน ถึงจะ เห็นว่าตัวเองมีคุณค่านะคะหรือเคสที่3ชีวิตที่ผ่านมาค่ะไม่เคยทำอะไรสำเร็จก็เลยรู้สึกด้อยค่าค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกปัญหาที่คุณเจอแบบนี้ค่ะถ้าไม่ได้รับการแก้ไขหรือปลดล็อกค่ะมันฉุดรั้งความสำเร็จในชีวิตคุณค่ะต้องบอกเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีการสร้างคอร์สเรียนแบบนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาของทุกคนค่ะ แล้วสิ่งหนึ่งอะค่ะจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดมาเนี่ยค่ะถ้าเกิดคุณมองย้อนดีๆอะไม่มีใครทำร้ายคุณค่ะ มีแต่ตัวคุณเองค่ะ ที่เป็นคนทำร้ายตัวเอง การที่คุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วมากดศักยภาพของตัวเองค่ะ อันเนี้ยเห็นชัดเลยค่ะว่า ไม่มีใครทำร้ายคุณอ่ะมันเกิดจากความคิดความรู้สึกของตัวคุณเองที่คุณเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วก็มากดศักยภาพตัวเองนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะทำให้คุณปลดล็อกหรือว่าแก้ปัญหาตัวเองได้นั่นคือการที่คุณกลับมาที่ตัวเองค่ะ กลับมาสร้างคุณค่าให้ตัวเองค่ะกลับมามองตัวเองว่าวันนี้ คุณมีอะไรดีอยู่ในตัวหรือว่าตอนนี้ มันไม่มีอะไรดีสักอย่างในตัวเนี่ยแล้วอยากสร้างขึ้นมาค่ะไปเรียนรู้ไปพัฒนาไม่เก่งสิ่งไหนไปพัฒนาสิ่งนั้นไปเรียนรู้สิ่งนั้นค่ะ อันนี้ค่ะมันจะทำให้คุณ มีคุณค่าขึ้น ไม่ใช่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความคิดที่มันไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ปล่อยกับความคิดที่มันเชิงลบความรู้สึกที่ไม่ดีกับตัวเองค่ะมันไม่มีทางที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเพราะฉะนั้นค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มที่ตัวคุณ ก็ต้องจัดการที่ตัวคุณเองค่ะปรับความคิดใหม่ปรับมุมมองใหม่ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเราทุกคนค่ะมีคุณค่าในตัวเองค่ะ ตอนนี้ยังรู้สึกเฮ้ยไม่มีคุณค่าอะไรลองไป ยกตัวอย่างเช่นนะคะยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังเห็นคุณค่าตัวเองไม่ชัดอะลองไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีพลังงานดีๆก็ได้ค่ะ ลองไปอยู่ในกลุ่มคนแบบนั้นหรือไปเรียนรู้อะไรก็ได้ที่มันจะทำให้คุณเก่งขึ้นพัฒนาขึ้น ตรงนี้แหละค่ะมันจะช่วยคุณได้เพราะฉะนั้น จำไว้ค่ะว่าเราทุกคนมีคุณค่าในตัวเองค่ะไม่มีใครค่ะที่จะมากดศักยภาพคุณได้หรือมามองคำด่าคนหรือว่าอะไรคนไม่มีผลกับคุณค่ะถ้าตัวคุณไม่ได้เอาคำคำนั้นค่ะมากดตัวเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่ฝากไว้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเหล่านี้ค่ะที่มันยังปลดล็อกตัวเองไม่ได้ค่ะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ห้องเรียนเปลี่ยนชีวิตนะคะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะที่ คุณต้องการที่จะเติบโตอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะห้องเรียนรู้นี้ต้องบอกค่ะว่าเป็นห้องเรียนรู้ฟรี ห้องเรียนรู้ฟรีจริงๆค่ะที่อยากจะช่วยเหลือสังคมอยากจะช่วยเหลือคนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ แค่คุณทำตามกติกาง่ายๆค่ะตอนนี้ครูนุชวางลิงก์เพจไว้นะคะเพจเรียนเปลี่ยนชีวิตค่ะ แล้วก็วางลิงก์คอร์สของสัปดาห์หน้าค่ะต้องบอกว่าสัปดาห์หน้าเราก็มีคอร์สฟรีนะคะมาเสิร์ฟนะคะสวัสดีค่ะคุณครูอ้วน ต้องบอกว่าสัปดาห์หน้านะคะเรามีคอร์สฟรีเสิร์ฟนะคะเป็นคอร์สพัฒนานะคะเรียนรู้กันทั้งหมด5วันนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะคอร์สสัปดาห์หน้านะคะเป็นคอร์สที่มีชื่อว่าฉันจะเปลี่ยนนิสัยไม่ดีได้อย่างไรนะคะเชื่อว่าหลายๆคนค่ะมีนิสัยบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีแล้วคุณอยากเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าคุณยังเป็นแบบนั้นนะคะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันกติกาก็ง่ายมากค่ะตอนนี้ครูนุชนะคะวางลิงก์ คอร์สเรียนนี้ไว้นะคะ แค่คุณนะคะแชร์ลิงก์นี้นะคะไปที่หน้าเฟซส่วนตัว1ครั้งกดถูกใจ1ครั้งค่ะแล้วก็กดติดตามเพจเรียนเปลี่ยนชีวิตนะคะเท่านี้ค่ะก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันได้ค่ะ แล้วก็ขอให้คุณมั่นใจได้ค่ะว่าคอร์สเรียนแบบนี้แหละค่ะถึงจะเป็นคอร์สฟรีแต่เป็นคอร์สที่ให้ผลลัพธ์คุณแน่นอนเพราะอะไรคอร์สของเราค่ะเปิดสอนมามากกว่า100คอร์สแล้วค่ะและ อาจารย์กบนะคะอาจารย์อนันต์เลี้ยวเจริญรัตน์ค่ะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งห้องเรียนนี้ค่ะท่านเป็นโค้ช NLP ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกท่านเป็นนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เชิงรุกค่ะท่านเก่งหลายๆศาสตร์มากแล้วก็รูปแบบการเรียนการสอนที่ใช้ในห้องเรียนเปลี่ยนชีวิตเนี่ยค่ะอาจารย์กบได้ใช้ช่วยเหลือผู้คนมามากกว่า 20 ปีแล้วค่ะแล้วก็ช่วยคนให้แก้ปัญหาปลดล็อกชีวิตมามากมายค่ะเพราะฉะนั้น คุณมั่นใจได้ค่ะคุณเห็นผลแน่นอนแล้วก็ต้องบอกว่าเฮ้ยอยากจะแชร์แบ่งปันแบบว่า ถึงนักเรียนนะคะที่เข้ามาเรียนรู้ในวันนี้บางคนน่ารักมากอะค่ะแบบโอ๊ย ไม่ได้เข้ามาเรียนค่ะก็ยังมีบอกทีมครูนะคะทีมครูคะ หนูไม่ได้เข้ามาเรียนค่ะช่วยพิมพ์สรุปให้ด้วยนะคะว่าวันนี้เพื่อนๆเขาเรียนรู้อะไรกันไปบ้างค่ะอันนี้เราก็เห็นเลยอะค่ะว่าเฮ้ยนักเรียนอะเขาโคตรเสียดายเลยอะที่ไม่ได้เข้ามาในห้องเรียนเนี้ย แล้วคุณล่ะคะ อยากจะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองอะค่ะ ได้มาลองไหมคะ ก็คุณนุชฝากไว้แล้วกันนะคะอันนี้คือคอร์สฟรีจริงๆแค่คุณทำกรรมตามกติกาที่ครูนุชแนะนำไปเบื้องต้นนะคะหรือว่า สวัสดีค่ะพี่ประวิทย์สวัสดีนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะคุณนุชสวัสดีค่ะครูแอล สวัสดีค่ะแม่สาวสาวิตรีขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมมาให้กำลังใจกันนะคะ เมื่อกี้คุณนุชแบ่งปันเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะชมได้ย้อนหลังนะคะอันนี้ก็เป็นคอร์สฟรีจริงๆนะคะที่ห้องเรียนเปลี่ยนชีวิตของเราค่ะอยากจะตอบแทนสังคมนะคะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันใครอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้นเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะส่วนช่วงต่อไปค่ะครูนุชจะต้องบอกว่านอกจากเราจะมีคอร์สฟรีค่ะเรายังมีคอร์สที่มีค่าใช้จ่ายค่ะถ้าใครสนใจอยากฟังต่อไปด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งคอร์สที่ครูนุชอยากแนะนำค่ะคอร์สแรกก็คือคอร์ส 21 วันไลฟ์ระเบิดตัวตนเป็นคนออนไลน์ค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นหน้าใหม่ออนไลน์ไม่เคยไลฟ์เลยหรือว่าใครก็ตามค่ะที่เคยลองไลฟ์มาแล้วอ่ะเอ้ยแต่ไลฟ์แม่งที่ไลฟ์ไม่มั่นใจสักทีไลฟ์แล้วก็ไม่กล้าไลฟ์อีกเลยค่ะสวัสดีจ้าครูแคท ครูแคทนี่ก็เก่งมากๆเลยนะคะโอเคค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้เป็นแบบครูนุชมาก่อนอ่ะแบบเฮ้ยเคยเป็นไหมคะที่เป็นหน้าใหม่ออนไลน์เข้ามาแล้วเราไปอยู่ในแบบในทีมอ่ะเราก็เจอแบบแม่ทีมยุอ่ะไล่เลยไล่เลยไล่เลยเฮ้ยครูนุชก็แบบลูกยุขึ้นไงออกมากดไลค์อ่ะแต่ไม่ดูตัวเองไม่ดูหนังหน้าตัวเองว่าเฮ้ยพื้นฐานของตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นคนพูดเก่งไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองอ่ะแล้วลองมากดไลค์ดูค่ะทุกคนพอกดไลค์แล้วเป็นยังไงคะก็ออกมาเหมือนตัวตลกพูดติดติดตัดขัดขัดไม่มั่นใจในตัวเองแล้วคุณรู้ไหมคะไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันเป็นความรู้สึกที่มันทำให้เรายิ่งไม่มั่นใจค่ะยิ่งไม่อยากจะออกมาไลฟ์อีกเลยถ้าใครเคยเป็นเพื่อนครูนุชนะคะหน้าเฟซนะคะตั้งแต่อดีตนะคะจนถึงปัจจุบันทุกคนก็น่าจะเห็นพัฒนาการของครูนุชนะคะว่าช่วงแรกๆโคตรตลกอ่ะทำออกมาได้ครูนุชย้อนไปดูนะแต่วันนี้ในวันที่ ครูนุชค่ะได้เข้าไปฝึกไลฟ์ในคอร์สนี้ค่ะต้องบอกคอร์สนี้เลยช่วยครูนุชค่ะทำให้ครูนุชมั่นใจขึ้น มันต้องได้รับการฝึกฝนค่ะอะไรที่เรายังไม่เก่งยังไม่ถนัดค่ะต้องไปเรียนรู้ต้องไปฝึกฝนก่อนพอเราเรียนรู้เราฝึกฝนนะคะมันจะมีความมั่นใจค่ะเวลาที่เราออกมาเฮ้ยฉันรู้แล้วว่าฉันจะต้องมองกล้องตรงไหนฉันจะต้องพูดยังไงฉันจะต้องแบบ ฉันจะต้องคือมันรู้อ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะเราจะเป็นผู้กำหนดเองค่ะว่าสถานการณ์มันจะต้องเป็นยังไงเราจะทำให้เราไม่กลัวและมีความมั่นใจค่ะเพราะฉะนั้นคอร์สนี้ค่ะเป็นคอร์สที่ช่วยครูนุชจริงๆและครูนุชก็เชื่อว่ามันจะช่วยเหลือทุกคนได้ที่คุณเป็นคนหน้าใหม่ออนไลน์ที่ไม่ได้มีความมั่นใจไม่ได้มีพื้นฐานเป็นคนที่พูดเก่งแบบครูนุชมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นครูนุช แนะนำนะคะคอร์สนี้อย่างที่ครูนุชบอกว่ารุ่นนี้เปิดเป็นรุ่นที่14แล้วสร้างผลลัพธ์ ให้กับนักเรียนมามากกว่า 1,000 คนแล้วแล้วเรายังมีทีมครูเกือบนับ10ชีวิตค่ะที่จะคอยมาช่วยเหลือสนับสนุนแนะนำคุณในคอร์สเรียนนี้ค่ะเพราะฉะนั้น ครูนุชกล้าการันตีในผลลัพธ์ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเหล่านี้ไม่มั่นใจไม่กล้าออกมาไลฟ์แนะนำค่ะ และคอร์สถัดไปนิดนึงครูนุชต้องบอกว่าคอร์สนี้ค่ะทุกคนจะเปิดวันที่15มีนานี้นะคะกลางเดือนนี้นะคะ จะ ยอดราคาคอร์สต้องบอก 1,999 บาทนะคะ เลขสวยมากแล้วก็เป็นเลขเปลี่ยนชีวิตแน่นอนค่ะทุกคน และคอร์สถัดไปค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมั่งคั่ง อยากจะมีเงินใช้ค่ะครูแคทพิมพ์อะไรมาครูแคทบอกว่าครูนุชเก่ง อ๋อจริงอ่ะครูแคท <laughs> ขอบคุณค่ะครูแคทโอเคค่ะคอร์สถัดไปที่คุณนุชบอกนะคะถ้าใคร มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะหรืออยากจะมีเงินโฟลที่มันแบบว่าเฮ้ยเงินใช้ตลอดเวลาวันนี้นะคะมีคอร์สหนึ่งคอร์สนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะนั่นคือคอร์สใช้เงินอย่างไรให้มีเงินใช้ตลอดชีวิตค่ะ มันต้องบอกว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ยังไงอ่ะเป็นคอร์สพิเศษเกือบจะไม่ได้คลอดออกมาแล้วคอร์สนี้ต้องบอกนะคะ ต้องบอกขอบคุณคอร์สฟรีในห้องเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะที่อาจารย์กบเข้ามาแบ่งปันค่ะทุกคนแล้วมาแบ่งปันเคล็ดลับว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์ถึงมีเงินใช้แบบว่าล้านลามากอะเดือนละแสนสองแสนก็ชิวๆค่ะ นักเรียนค่ะเรียกร้องค่ะอาจารย์จึงต้องเปิดคอร์สนี้ขึ้นมานะคะซึ่งมันเป็นคอร์สที่เฉพาะกิจมากๆที่มันไม่มีใครที่ไหนหรอกค่ะจะมาบอกเคล็ดลับคุณอย่างเช่นในนี้นะคะในสิ่งที่อาจารย์จะสอนอาจารย์ได้บอกไว้ว่าอาจารย์จะสอน mindset ค่ะที่ mindset แบบไหนอะคะที่มันจะทำให้เราใช้เงินแล้วมันมีเงินเข้ามาตลอดอะหรือ flow แบบไหนอะถ้าทุกคนรู้ว่าเงินคือพลังงานค่ะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้คือพลังงานเพราะฉะนั้นตัวเราก็เป็นพลังงานค่ะเราต้องมีโฟลพลังงานแบบไหนอะคะที่เงินเขาชอบอันนี้อาจารย์ก็จะมาเผยเคล็ดลับค่ะหรือในเรื่องของการจัดกระเป๋าเงินค่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีทริคแบบคนรวยที่ไหนคนมีตังค์ที่ไหนเขามาบอกนะคะว่าจัดกระเป๋าเงินยังไงนะให้เงินมันเข้านะคะแสดงว่าเรื่องการจัดกระเป๋านี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ไม่ควรมองข้ามอันนี้อาจารย์กบก็จะเอามาเผยในคอร์สนี้นะคะซึ่งคอร์สนี้นะคะราคาก็โคตรน่ารักอ่ะต้องบอกอ่ะ999 บาทเป็นราคาที่อาจารย์อยากจะให้ลูกศิษย์ และก็คนทั่วไปค่ะที่คุณได้มีโอกาสนะคะได้เห็นไลฟ์ที่คุณนุชไลฟ์หรือว่าทีมครูแบ่งปันออกไปค่ะได้เข้ามามีเงินใช้ตลอดชีวิตด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นครูนุชฝากไว้2คอร์สนี้นะคะโอเควันนี้ครูนุชต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณครูแคทขอบคุณครูอ้วนขอบคุณพี่ประวิทย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณนุชกันไกลนะคะที่เข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจนะคะสำหรับวันนี้ครูนุชฝากไว้สั้นๆใครสนใจนะคะคอร์สเรียนฟรีนะคะทักครูนุชมาได้หรือคอร์สที่มีค่าใช้จ่ายก็ทักครูนุชมาได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าเลยนะคะ วันจันทร์หน้ากับคอร์สใหม่นะคะ คอร์สที่มีชื่อว่าฉันจะเปลี่ยนนิสัยไม่ดีได้อย่างไรนะคะ คอร์สนี้น่าสนใจมากๆบอกเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อาจารย์กบค่ะ เป็นคนสอนด้วยตัวเองนะคะ พลาดไม่ได้ค่ะทุกคนอาจารย์กบเราก็รู้กันอยู่นะคะ ชอบมีเคล็ดลับดีๆ อะไรดีๆ มาบอกนักเรียนตลอดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ